โอเคฮะ ต่อกันต่อ ต่อกันอีก สวัสดีอีกครั้งนะฮะ หลังจากที่คลิปที่แล้ว เอ้ย ไม่ต้องเล่าหรอก ก็ต่อจากเมื่อกี้เลยนะฮะ เมื่อกี้ ต่อจากเมื่อกี้ เพราะผมวันนี้ผมว่างเป็นพิเศษฮะ เอ้า เอาปลูก เรามาชมวิวบ้านซะหน่อย โอ้โห ดูสิ ธรรมดา ธรรมดา รอบๆ ข้างหลังนี่ก็ใช้ได้นะ ใช้ได้เลย อะไรไงแกน้อย แกใหญ่แล้วแหละ อ่ะ งั้นเราก็ ไม้ก็จะหมดแล้วสิ ตัดก่อน เฮ้ย เดี๋ยว กลับบ้านก่อน เฮ้ย ช่วงนี้เบอร์จัด โอ้ย แป๊บนึงนะ อ้อ โอเค โอเค ใส่สัก6ก้อน นี่แหละพวกแรก นี่ก็จัดเป็นอาหารนะฮะ กินได้ กระจกก็อาหาร ส่วนหนังสือ Enchant นี่ เก็บไว้นี่ ของล้ำค่า Ender Pearl ด้วย กระดูกนี่ก็ถือว่าเป็นอาหาร LCD ด้วย จะมืดแล้ว ไม่ต้องห่วง มีเตียงแล้ว นอนหลับสบาย เดี๋ยวค่อยไปตัดไม้ดีกว่า นี่เสร็จแล้วมั้ง ใส่เจ้าสองต้นนี้ดีกว่าฮะ เร็ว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 ฐานก็จะหมดแล้วเนี่ย
ก็ใครโทรมาใครโทรมารับสาย
ฮะ มา เท่นะ เฮ้ย หลังคา เดี๋ยวค่อยเคลียร์
เงา เขารับสาย
เอ้ย เหงื่อแตก เหงื่อแตกละ ร้อน ตัดไม้ดีกว่า ชึบ เออ โอเค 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 อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ อี อือฮึ อืม อืม อ่า อือ อี ตัดไปนะฮะ เอาจนขวานหมดนั่นแหละ ช่วงตัดไม้นี่ก็จะเป็นช่วงที่น่าเบื่อมาก หรือว่าผมจะตัดคลิปไปดีนะ ตัดคลิปพอตัดจน ครบแล้วก็ ไปสร้างบ้านต่อนะ โอเคไหมฮะ งั้นก็ขอตัดคลิปไป ก่อนฮะ ไม่ตัดดีกว่า เฮ้ย ตัดนั่นแหละ ตัด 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 เอา ตัด โอเคฮะ ตัดไปมากกว่านี้คงจะไม่ดี เพราะมันจะเสีย ฟิล ตัดไป แล้วเราค่อยปลูกทดแทน ปลูกทดแทน ปลูกทดแทน จะได้มีไม้ใช้ไปตลอด แค่นี้ก็พอละ ขวานนี้เอาไว้ทำบ้านมั่ง นี่เราก็ได้ ตอนนี้เราก็มีต้นพันธุ์เยอะเลยนะฮะ ต้นกล้า ต้องเก็บไว้ ปลูก เราต้องรักธรรมชาตินะ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้อะ ไม่ใช่ งั้นเราจะดำรงชีวิตอยู่ ไม่ค่อยสะดวกนะ โอเค โอเค อย่าออก ไม่ให้ออก โอเค ประมาณนี้แหละ เอาเฮ้ย สีขาวอีก โอ้โห เฟล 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 แฟบ แฟบ ไม่ใช่ เฟล แฟบ เฟล แฟบ เฟล แฟบ จุ๊บ โอเค คราวนี้บ้านของเราก็ เสร็จสมบูรณ์ เอ้ย ไม่สมบูรณ์ เราต้องตกแต่งอะไรสักนิดสักหน่อยฮะ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้จริงๆ ก็มาจะ เราก็จะมาทำ บันไดกันเลย บันไดลิง ก็ใช้ประมาณ เท่านี้แหละ น่าจะพออยู่นะ พอด้วย โอ้ย ขอกะก่อนนะฮะ แบบนี้ เพราะข้างหน้ามันคือโล่งๆ มันแบบโล่งๆนะฮะ เราก็ต้อง ปรับแต่งซะหน่อย มันน่ารักมีสไตล์ เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา ไม้อย่างนี้ดีกว่า นี่ อ๋อ ใช้ได้ เดี๋ยวถ้าเราไปนรกหาไฟมาใส่นะฮะ ไอ้ที่มันเป็น อะไรนะ อะไรเขาเรียกอะไรอะ หินเรืองแสงหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะฮะ น่าจะหินเรืองแสงนั่นแหละ อันนี้ก็ จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ มันแปลกๆนะ ไปอีกบล็อกนึงดีกว่าไหม นั่นสิ เออ ไม่ปะไม่เปย จะแกะ งั้นก็ติดตามผลงานของผมนะฮะ ว่า ต่อไปเราจะไปขุดเหมืองกันนะฮะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย นี่ งั้นเราจะมาเสริมเติมแต่งให้กล่องนี้แล้วฮะ เอาเพชรสักประมาณ100ก้อน โอ้ย ไม่ใช่ ถ่านเราก็มีนิดเดียว ไอรอนยังไม่มีเลยฮะ โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็ จบเท่านี้แหละฮะ เดี๋ยวเก็บของ